สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะฮะตามระบบของเรานะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้วนะก็เป็นประมาณแท่งที่สามแท่งที่สี่นะฮะก็เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นเริ่มเทรนใหม่พอดีเลยนะครับ เมื่อวันก่อนนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้นะเมื่อวันก่อนนะเมื่อวันไม่ได้วิเคราะห์นะครับ เมื่อวันก่อนนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่าเขาเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะครับ แต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะลงนะครับ เหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อก็คือการพักตัวนั่นเองผลปรากฏว่าเมื่อวานก็เกิดการพักตัวส่วนในวันนี้นะครับกราฟก็เดินทางนะครับ ส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับ บอกว่าจะขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับ แต่นะฮะ Sto ทำซูเปอร์ทิ้งไว้นะครับ เราจะยังคงสันนิษฐานแล้วก็คาดการณ์ว่าแนว resistance นี้นะครับ มีโอกาสที่จะเดินทางทะลุขึ้นไปต่อจากแนวต่อไปนะครับ ก็คือขึ้นไปอีกสักประมาณ สองถึงสามพัน จุดเพื่อเป็นแนว resistance ที่สองนั่นเองนะครับ ก่อนที่จะเกิดการพักตัวนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ สัญญาณโมเมนตัมระยะกลางยังคงเป็นโมเมนตัมที่เป็นการจบรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับ สัญญาณฝั่งขาลงอยู่ตรงนี้นะก็กลับขึ้นมาเนาะจากแนว resistance เดิมขยับขึ้นมานิดเดียวเองก็คือเป็นการจบรอบสัญญาณฝั่งขาลงชุดนี้โดยชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ ส่วนตลาดนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับ แรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้น ส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับ เป็น เทรนขาขึ้นแล้วนะครับ แต่เป็นการเริ่มเทรนนะครับ ยังไม่เกิด pattern นะใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะครับ เมื่อในระยะใกล้นะครับ บอกว่าขอพักๆอยู่บริเวณนี้ก่อนนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับ เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะตอนนี้เดินทางขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ สี่สิบสอง แท่งก็เกือบเกือบหมื่นจุดแล้วนะครับ เก้าพัน กว่าจุดแล้วนะครับ week ที่แล้วเราวิเคราะห์อยู่แล้วนะครับ เมื่อวันจันทร์นะครับ เราวางแผนและวิเคราะห์ว่า เขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนและเรายังคงคาดการณ์ว่านะฮะ หน้าบริเวณนี้นะครับมีโอกาสที่จะทำ higher high ผลปรากฏว่าก็พักตัวอยู่สองวันแล้วก็เดินทางต่อเป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกนิดนึงโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมันจะมีไม่เยอะแล้วนะครับเพราะว่าเขาเคลียร์เดิมไปหมดแล้วนะครับจะต้องเกิดการเบรกหรือว่าเป็นการพักตัวก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังคงเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ก็กำลังหมดแรงนิดนึงนะฮะก็กำลังหมดแรงรอโอกาสที่จะเดินทางต่อแต่อย่างน้อยนะครับเขาทำ divergence เล็กๆทิ้งไว้เรายังคงสันนิษฐานและก็คาดการณ์ว่าณ divergence ที่เกิดขึ้นนะครับมีโอกาสที่จะเดินทางต่อหรือว่ามีโอกาสที่จะทำ higher high ขึ้นไปต่ออยู่แล้วนะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงขึ้นมานิดนึงก็ตาม pattern trend นะครับเพราะว่าอ่า time frame นี้มันเป็น time frame week นะครับ time frame time frame สี่ชั่วโมงนะครับแต่เราเรียกว่าเป็น time frame week นะฮะเราจะวางแผนเป็น week นะครับสี่ชั่วโมงนะฮะก็ยังคงมีแรงนะฮะขึ้นมานิดเดียวส่วนแรงซื้อนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับและก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะฮะส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับในระยะใกล้นะครับขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนเพื่อสร้าง demand zone แต่จากราคาปัจจุบันไม่ใช่ demand zone นะครับเป็น ที พี zone ไปแล้วใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะครับเรื่องลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟบทที่สองนะครับทีนี้เรามาดูใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะตอนนี้ก็เดินทางแล้วก็ สี่ห้า แท่งก็อยู่ที่สักประมาณพันจุดเองนะครับเมื่อวันไม่ได้วิเคราะห์วิเคราะห์เมื่อวันจันทร์นะครับเราบอกว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะทำ higher high ต่อนะครับขอมีการ break effect ก่อนนะครับเรียกว่า demand effective นะครับก็ผลปรากฏว่าเบรกมาสองวันนะครับแล้วก็เดินทางต่อจริงๆนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะฮะบอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะครับแต่ยังไม่ confirm ไม่อยากจะลงนะนะฮะเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ามีการพักตัวหรือว่าเบรกย่อนั่นเองนะครับเพราะว่าเขาเลยจุดที่เรียกว่าเป็น demand zone ขึ้นไปแล้วนะครับตอนนี้เป็นการมี ขึ้นไปอยู่ในโซนที่เรียกว่า ที พี Zone นะครับดังนั้นนะครับจะต้องมีการเคลียร์ position ของนักลงทุนตามเรื่องจิตวิทยาการเทรดของนักลงทุนอันนี้อยู่บทที่สามนะครับเรียนกันไปแล้วนะครับจะต้องมีการพักตัวแล้วสร้าง demand zone ใหม่แล้วเดินทางต่อนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับก็คือการพักตัวนั่นเองนะครับเดินทางมา สองสาม วันแล้วนะครับส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่รุนแรง ในระดับที่รุนแรงนะครับก็คือ เป็นการกระชากขึ้นมาของกราฟเมื่อเช้านี้นะครับทำให้นะฮะลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้มี มีโซน ที พี อยู่แล้วนะฮะจะกลายเป็นโซน ที พี ดังนั้นการซื้อขายที่รุนแรงแบบนี้จะต้องเกิดการพักตัวในระยะใกล้เป็นเรื่องปกตินะครับส่วนแรงซื้อนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับแต่ก็ไม่มีแนวโน้มที่จะรุนแรงแล้วนะครับจะเริ่มมีการพักๆมีโอกาสที่จะเกิดนะครับ demand effective อยู่แล้วนะครับส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับในระยะใกล้นะครับมีโอกาสที่จะพักตัวแล้วสร้าง demand zone ต่อเพื่อที่จะเดินทางต่อนะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะฮะส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินในการเคลื่อนที่ใน week นี้นะครับตลาดยังคงคาดการณ์นะครับว่าค่าเงินดอลลาร์นั้นมีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงดังนั้นลักษณะการเคลื่อนที่ของค่าเงินดอลลาร์นั้นมีโอกาสแค่คงที่กับอ่อนค่าจึงส่งผลทำให้นะฮะราคาทองคำใน week นี้ค่อนข้างจะค่อยๆกระดึบขึ้นนะฮะกระดึบขึ้นก็คือการพักตัวอาจจะเป็นช่วงท้ายๆของปลายสัปดาห์อาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้นะครับเกิดการพักตัวแล้วก็มีโอกาสที่จะเดินทางต่อที่เป็นการข้ามวีคนะครับแบบนี้นะฮะ ใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะครับใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะฮะสุดท้ายอย่าลืมฝากกดแชร์ด้วยเพื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ